โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hmutu Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมนี่เลย ชุดผมสภาพแบบนี้เลยนะฮะ ผมเพิ่งกลับมาจากดันนะแล้วเผอิญนะบินกลับมา ไปเจออะไรสะดุดตานะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือเปิดไปเลยไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวมันออกนะ มานะครับผมนี่เลยครับผม และแล้วนะช่องเราก็จะมียูนิคอร์นกับเขาสักทีนะฮะเออนะฮะ <laughs> คือผมเนี่ย ไปสะดุดตานะครับผมทุกทีเอ๊ะม้าขาวๆนะเลยลงไปดูเอ้ายูนิคอร์นนะครับผมผมก็เลยไปเรียกอาเจนมานะระหว่างทาง อ่านะฮะ โอ้โห ดีใจนะครับผมดีใจมากเลยนะฮะยูนิคอร์น <laughs> ตัวนี้เป็นยูนิคอร์นเพศผู้นะครับผมเลเวลสิบห้านะ อืมนะครับ คลิปบง kibble เรามีอยู่แล้วนะจังหวะนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะฮะ อ่ะแล้วสังเกตว่าทำไมผมเอาแมงมุมมานะ การที่ผมเอาแมงมุมมาเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ม้าไม่ตื่นนะอ่ามันจะสงบนะฮะเราจะเข้าใกล้มันได้นะนี่เดี๋ยวผมเข้าไปยัดยาคูณสิบนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เออ ดูชุดเกราะสิครับเออไปเข้าดันมานะมันแบบมันยังแตกอยู่เลยนะฮะ อ่ะ kibble ที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็จะเป็นของเอ่อกิฟฟินนะ kibble กิฟฟินนะได้จากการทำ ในเครื่อง Tek Kibble Process นะหรือว่าจะเอาไข่กิฟฟินไปทำก็ได้นะฮะแต่ทำในเครื่องมันง่ายที่สุดแล้วนะครับ โอเคยาคูณสิบเดี๋ยวเดินไปยัดหน่อยแล้วกัน นะ ปั๊บเขาให้นะครับอ่า วิธีการจับนะก็คือเอ่อถ้าเราใช้แมงมุมจับก็คือ เดินเข้าไปใกล้ๆเรายัดได้เลยนะอ่ะนี่เลยปั๊บครับติดเลยนะฮะอ่า โอ้ยังแจ่มนะครับง่ายๆเลยนะฮะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาแมงมุมมาเราต้องแบบค่อยๆย่องไปนะ หรือว่าจะจับแบบเดียวกับม้าก็ได้นะครับก็หรือไอ้ก็คือการกระโดดขึ้นขี่นะฮะ <laughs> สั้นไปป่ะเนี่ยคลิปเนี้ยเออ ฟูนะครับนี่เลยก็จะเป็นสายลุงอย่างนี้นะ อ่านะครับส่วนยูนิคอร์นนะครับผมเขาก็จะมีเอ่อ เขาเรียกอะไรเหมือนพลังแฝงนะฮะก็คือ สายลุงนี่แหละนะครับผมไม่ว่าคุณจะตกจากที่สูงขนาดไหนนะคุณก็จะไม่ตายนะฮะอ่า เดี๋ยวผมขึ้นไปที่สูงให้ดูหน่อยเลยนะครับอ่า นี่เลยนะฮะโอ้สวยนะ อ่าแล้วเขาก็จะมีท่าการโจมตีนะก็คือ อ่ากดโจมตีเฉยจะเป็นการขวิดนะเฮ้ยชิบหาย raptor เดี๋ยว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  โอ้ ความชิบหายมาเยือนนะครับผม raptor เราไม่น่าสู้มันไหวนะมันมาแล้วนะฮะ <laughs> ลูกเราไม่น่าไหวนี่ครับ เดี๋ยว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  เออ โดดเข้าไป <laughs> จังหวะนี้ โอเค มา ยูนิคอร์นอยู่นี่ <laughs> ยูนิคอร์นอยู่นี่ มา มึงมาเจอกับกับกู raptor มา เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะ มา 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 อยู่ไหน อยู่ไหนเอ๊ะ ไปวิ่งอะไรตรงนั้น ไปห้าวอะไร ไปห้าวอะไร เปิดไปก่อน จังหวะนี้ เอ้า what โอ้ลุงนี้เอายูนิคอร์นเตะก็ตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อะไรเว้ย อือนะครับ นะ สำหรับยูนิคอร์นนะ ยูนิคอร์น อ่า โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปเอายูนิคอร์นไปก่อน ชุดก็จะเป็นชุดที่ลงดันเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวดันนี้ผมนะครับ ก็ทำคลิปลงเหมือนกันนะ <laughs> บอกเลย โคตรมันนะฮะ <laughs> อ่า นะครับ สำหรับยูนิคอร์นนะ ก็จะมีท่าเตะสลบก็คือการปัดลงด้านซ้ายนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ เตะอย่างนี้สลบได้นะฮะ แต่ว่า เอ่อ ก็ต้องดูเลเวลไอสัตว์ตัวที่เราเตะด้วยเนาะ <laughs> ถ้ามันเลเวลเยอะก็คือเตะมันไม่สลบ มันจะตีเราตายก่อนนะครับ อ่ะ นะฮะ นี่เลยนะฮะ แล้วก็กระโดดตึงอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ชนนะ ชนขวิดตัวนี้จะได้เป็นแทสกับไม้นะครับผม แล้วก็เป็นการเก็บเบอร์รี่นะฮะ อ่า แล้วอีกอย่างนึงครับผม อันนี้หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละ แต่ว่าบางทีน้องๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นใหม่หลายๆท่านนะ อาจจะสงสัยว่าเฮ้ย ผมไปดูในเว็บ โดโดเด็ก มาน่ะ มันบอกว่ายูนิคอร์นน่ะ มันกินแครอทนะ เออ แครอทมันก็กินนะ ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้ อ่า kibble ของกิฟฟินเลยนะฮะ อ่า นี่อิงตามเว็บเลยนะ อ่า ใช่ครับผม มันกิน เอ่อ แครอทด้วยนะ แต่ว่าเวลาจับมันจะกินเฉพาะ kibble ของกิฟฟินอย่างเดียวนะครับผม อ้าว
Okay.
เวลาจับนะ แต่ว่านี่ครับ เวลาทั่วไปอะไรมันก็กินครับ แครอทเบอร์รี่เนี่ยมันกินหมดเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่แครอทเข้าไปในตัวเขาเนี่ย เขาก็จะชอบกินแครอทเป็นพิเศษนะฮะ อืม โอ้โห ดูดิ ขี้ยังเป็นสีรุ้งนะ เออ ทุกคน <laughs> โอเคครับ เจอระหว่างทางก็เลย ดีใจมากนะ ก็เลยแบบ เฮ้ย สักทีนะ <laughs> ก็เลยมาจับให้ดูนะ จังหวะนี้นะฮะ อ่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะสำหรับยูนิคอร์นนะฮะ อ่า วันนี้ก็สวัสดีครับ โอ้โห นี่กระโดดเป็นแนวตั้งได้ด้วยนะ <laughs> อีกเท่